ครับนี่มาติดตั้งโชคนะครับวันนี้ครับ <coughs> วิธีใส่นะครับนี่ ล็อกเลยนะครับ นี่นะครับล็อกตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปก็ล็อกตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับล็อกลงไปเลยครับ เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งเลยนะครับ นี่สามารถแกะออกมาได้นะครับ แกะมานะครับ แกะมาแล้วมาสวมตรงนี้นะครับ สวมตรงนี้นะครับเอาน็อตนี้ออกนะครับ น็อตนี้เอ่ออันนี้ตัวมีตัวนี้สวมลงไปเลยนะครับ ใส่แหวนก่อนก็ได้นะครับเขาไม่ให้มานะครับเดี๋ยวหาแหวนใส่ก่อนครับ ครับใส่แหวนแล้วขันน็อตตรงนี้นะครับใต้นี้นะครับ ก็มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับตัวนี้สวมลงไปแล้วก็ขันน็อตตัวนี้นะครับ น็อตตัวเมียที่เขาให้มานี่นะครับ ขันไปยึดแล้วก็ยึดตัวนี้แน่นๆนะครับนี่ครับ ยึดแน่นๆนะครับ โอเคครับเป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับตัวนี้ครับ นี่นะครับ ลองปิดดูนะครับ นี่ได้ครับ เดี๋ยวใส่อีกด้านหนึ่งนะครับ ใส่อีกด้านหนึ่งครับ ใส่ด้านซ้ายนะครับ เออใส่ด้านขวานะครับ ด้านเดียวเอาไม่อยู่นะครับต้องใส่สองด้านนะครับ ด้านเดียวต้องลองก่อนนะครับ ลองก่อนนะครับใส่อีกด้านหนึ่งนะครับ ขันให้มันแน่นนะครับ โอเค นั่นแหละครับ สายนี้ก็ต้องขันนะครับ ปลดได้นะครับ โอ้โหอยู่เลยครับ อยู่เลยครับ อยู่แล้วครับสองตัวครับ น็อตชกครับ ตรงนี้ยกตรงนี้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเขาให้มานะครับแต่แหวนเขาไม่ให้มานะครับผมใส่เองนะครับ ตัวนี้นะครับหาใส่เองครับแหวนเขาไม่ให้มานะครับ โอเคสมบูรณ์แบบครับ ลอง ลองปิดดูนะครับ ตรงนี้อยู่อย่างนี้นะครับ โอ้เจ๋งเลยครับ ยกขึ้นนะครับนี่ครับ โอ้โหเจ๋งนะครับ สมบูรณ์แบบครับติดชกครับ ซื้อมาในราคาเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกบาทครับให้เขาไปเจ็ดร้อยแปดสิบครับ สวยงามมากครับ สวยงามนะครับ ที่ล็อกเลยนะครับเนี่ย น็อตตัวเมียยึดข้างล่างนะครับเขาให้มานะครับ นี่ก็มีปินล็อกตรงนี้นะครับลวดครับ เห็นไหมครับ สมบูรณ์แบบนะครับ ล็อกให้แน่นนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ